สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและ เอฟ ซี นะครับ อ่าวันนี้เรามีกับดักหนูนะครับ ที่ อ่าเราใช้อยู่ทุกวัน แล้วก็เราจะมีอ่ามาเห็นบางตัวนะครับ ซึ่งยังไม่ได้แต่ง แต่งกระเดื่องตรงนี้นะครับ ตัวล็อกอ่าหูคล้องสำหรับคล้องเหยื่อนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการทำมาแต่ง ตัวกับดักกันให้ใช้ได้ผล เวลาหนูกินนี่จะได้ลั่นง่ายๆนะครับผมมา มาดูอุปกรณ์กันก็มี ง่ายๆนะครับ ใบ เลื่อยตัดเหล็กนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นกระดาษทราย ใครไม่มีใบเลื่อยก็ใช้กระดาษทรายก็ได้นะครับ ง่ายๆเลยครับ สามารถเอาไปทำที่บ้านได้ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเลือก ตัว ดักดูก่อนนะครับ โอเคท่านผู้ชม ตัวนี้คือกับดักหนูนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้แต่งเลยนะครับ ออกมา จะเก่าหน่อย มาดู มาดูตัวคล้องกระเดื่องใส่เหยื่อกัน นี่นะครับ ตัวนี้ อ่า จะเป็นเหล็กที่ใช้คล้องกับตัวเหยื่อ ตัวคล้องเหยื่อนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ก็คือไม่ได้แต่งนะครับ จะเป็นสี่เหลี่ยม ทรงสี่เหลี่ยมนะครับ แบบนี้ อ่า ซึ่งจะทำให้ ซื้อซื้อมาจากร้านเขาจะไม่แต่งให้นะครับ เราต้องมาแต่งเอง ถึงจะลั่นง่าย มา การแต่ง ก็คือง่ายๆนะครับ ปัดตรงหัวเหลี่ยมที่มันมากับหัวเหล็กนะครับ เอาออกเลย ปัดเอาออกแต่ ปัดให้รอบเลยนะครับ ปัดรอบเลย ปัดให้ได้รูปทรงหัวแหลมๆนะครับ ให้ ให้เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมของตัวกับดักหายหายไปเลยนะครับ ไม่ต้องให้มีนะครับผม อ่า นี่ครับ นี่ก็เริ่มได้แล้วนะครับ ตัว นี่ครับ อัน เหลี่ยมของกับดักหัวเหล็กหายไปแล้วนะครับ นี่ครับ โอเค แล้วมาดูวิธีการคล้องกัน แข็งหน่อย โอเค ตัวนี้คือวิธีการคล้องหู หัวกระเดื่องนะครับ ลักษณะ ออกมาจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่า เราจะแต่งให้มันลั่นง่าย แล้วก็เวลากิน ตัว กระเดื่องตัวนี้จะไม่แตะพื้นนะครับ เอาออกก่อน ปึ๊บ ตัวนี้เอามาจับหูตัวนี้ไว้ดัด เหล็กกระเดื่องตรงเลยครับ ทาบจากพื้นนะครับ ดูลักษณะ อ่ะ โอเค ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะ หักมุมเข้ามาชิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ได้มุมสูงนะครับ ดูนะครับ ประมาณหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วนะครับ ให้ตัว หูกระเดื่องนี้ลอยจากพื้น ให้มือสอดลงไปได้นะครับ มือจะสอดลงไปได้แบบนี้ อ่ะ มาดูการคล้องกระเดื่องตัวนี้กัน เพื่อ ให้ชมว่าจะได้ลั่น ลั่นง่ายนะครับ คล้องก็คล้องแบบปกตินะครับ แต่ว่าเวลาวางเหยื่อเราต้องดูด้วยว่ากระเดื่องตัวนี้จะ แตะพื้นไหมครับ ตัวนี้ดูความห่างนะครับ ดูครับ มันห่างเกินไปนะครับ นี่เกือบจะแตะพื้นนะครับผม มา เรามีวิธีการแต่ง การแต่งให้ตัวนี้แตะพื้นทำยังไงนะครับ แต่งที่หัวตัวนี้ครับ ดัดโค้ง โค้งเข้ามาหา โค้ง ดัดโค้งเข้ามาหา ดัดตรงกลางนะครับ ดัดเล็กๆน้อยๆครับ ดัดให้มันโค้ง โค้งหน่อยนึง โค้งเข้ามาหาไอ้ ตัวกับดักนะครับ อ่ะ ตัวนี้ดัดไปเรียบร้อยนะครับ มาดูกัน อ่า เริ่มได้ละ นี่ครับ ตัวฐานกระเดื่องนี้ก็จะยกสูงขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับ นี่ครับผม นี่ห่างจากพื้นแล้วนะครับ ถ้าเรายังไม่มั่นใจตัวนี้ ดัดขึ้นอีกได้ อ่า ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ห่างจากพื้นแล้วนะครับ เวลา ดูความห่างกับ หูคล้องตัวนี้ครับ เวลาแตะนิดเดียวก็ลั่นแล้วครับ นี่ครับ แตะนิดเดียวลั่นเลยนะครับ นี่ครับ แค่นิดเดียวครับ นี่ครับ มันจะไม่มีเหลี่ยมของหัวเหล็กนะครับ นี่ครับ เพียงนิดเดียว ลั่นนะครับ โอเค แล้วก็นี่คือกระเดื่องใส่สำหรับใส่ข้าวโพดนะครับ แล้วมาดูสำหรับใส่ข้าว ใส่ข้าวนี่เราก็ใช้วิธีเดิมครับ แต่ต้องจับหัวตัวนี้ตัดลงหน่อย ดัดให้ตรงนะครับ ตัดให้ตรงไปเลย นี่ครับ จะได้ลักษณะตรง ตัวนี้ใช้สำหรับใส่ข้าวกับลำนะครับ ลำที่เราใช้ วิธีคล้องก็คล้องเหมือนกัน คล้องเหมือนกัน นี่ครับ คล้องเหมือนกัน นี่ครับ แต่ว่าวิธีการใส่แบบนี้เราจะขุดหลุม ขุดหลุมไว้ตรงกลางกระเดื่องนะครับ ขุดหลุมไว้แล้วเอาข้าวใส่ลงไปข้างล่าง แล้วกระเดื่องตรงนี้ชี้ลงไปด้านล่างหน่อยหนึ่ง ตัดลงไปด้านล่างหน่อยหนึ่งนะครับ เวลามันกินแตะลงไปก็ลั่น นิดเดียวก็ลั่นนะครับผม โอเค แป๊บ อ่า ครับผม ก็สำหรับวิธีการแต่งกับดักของเราในวันนี้ง่ายๆนะครับ อุปกรณ์ก็มีเท่านี้นะครับ เหยื่อที่เราใช้สำหรับ กระเดื่องตัวตรงก็เราจะใช้ข้าวโพด โพดแก่นะครับ สับเป็นหัวแบบนี้ ก็ท่านไหนที่ใช้เหยื่อลำกับ ข้าวสารก็ใช้ดัดกระเดื่องตรงแบบนี้ แล้วก็ขุดหลุมตัวกลางก็ได้เลยนะครับผม โอเค สำหรับคลิปในวันนี้ก็เป็นคลิปที่เราเอาความรู้มาฝากกันนะครับผม โอเค ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ ท่านไหนที่คิดว่ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปวันนี้ สวัสดีครับ